ขึ้นมาเลยค่ะ ดูซะโชว์ควันนะคะจากคนที่ต้องโหนบันไดที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวนี้สุดยอดสุดยอดไหมครับ
เป็นไงบอก
ดีดี เบา
เป็นมากี่ปีแล้วอะ
2 ปีแล้ว
2 ปี
ครับ
ก่งแล้วเนาะ
ฮะ
ขาก่งหรือยังก่งแล้วเนาะ
เนี่ย
อ่าฮะ นั่งยองๆนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบพวกนี้ได้ไหม
ได้
พวกนี้ยังได้ใช่เปล่า
เนี่ยนั่งได้
อ่าฮะ
แต่ว่ายังไม่ตึง
ยังแค่ตึงมันตึงนั่งลงไปได้แต่ตึงโอเค
ใช่
เดี๋ยวนี้คือยกแข็งได้ไหม
ได้แต่ว่ายัง
ตึงอย่างที่ว่าตึงนะคะ
ตึง มันครอบแก้วครอบไปแล้ว
อ่าฮะ
นี่ครับแล้วก็
แล้วก็ดึงสี่มุมก็ดึงไปแล้ว
สี่มุมก็ไปดึงมาแล้ว
ใช่ใช่โอ๊ย
นะครับเนี่ย มันนี่ไหม
โอ๊ย โอ๊ย
เนี่ยประตูลมนี่เนี่ยประตูลมมันไม่เดินเลย
โอ๊ย
งอขาขึ้นได้ไหมฟัง
ทางนี้เนี่ยทางนี้งอแล้วมันเสียว
เสียวมันตึงเข่า
มัน มันจนบวมหมดแล้วตรงนี้ฮะถูกไหม
เป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะเป็นมา2 ปีกว่านะคะ
เปิดตรงนี้ไหม ไม่เปิดเลย
อาการที่ปวดเนี่ยก็คือจะเจ็บนะคะเวลาเดินเนี่ยเขาจะเจ็บนะคะขึ้นลงบันไดหนบันไดนะคะแล้วก็คือเขายังนั่งยองๆนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิยังได้นะคะเพียงแต่ว่านั่งนานไม่ได้นะคะมันจะตึงนะคะเราสั่งไปขวดสีขาวเนาะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
พ่นแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็ดีขึ้นแต่ไม่ได้กินยา
พ่นแล้วดีขึ้นนะคะ
ก่อนมาฉีดยาก่อน
อ่าฮะฉีดยาแล้วไม่ตึงเนาะ
สวัสดีครับ
ข้อเข่าเสื่อมนะคะอาจารย์กำลังข้อเส้นให้กับลูกค้าอยู่นะคะ ตึงแข็งนะคะยกแข็งไม่คือยกแข็งได้แต่ว่าตึงนะคะ จากคนที่เดินบันไดไม่ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะเรามาดูนะคะจากคนที่ต้องโหนบันไดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องโหนบันไดแล้วนะครับ หาขึ้นมาเลยค่ะ ดูซะโชว์ควันนะคะจากคนที่ต้องโหนบันไดที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวนี้สุดยอดสุดยอดไหมครับ
เป็นไงบอก
ดีดี เบา
กล่องทำกับหลังทำต่างกันไหม
ต่าง
ต่างกันเยอะไหม
เยอะเลย
ต่างกันเยอะเลยนะคะมาแล้วผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะเพราะเราไปรักษาเยอะมากเนาะไปรักษามาตั้งหลายที่นะคะวันนี้ที่เข้ามาพึงพอใจขนาดไหนครับ
ใช่ใช่ ดีมากเลย
ดีมากเลยนะ
ขอให้หายได้สบายใจ
วันนี้เป็นครั้งแรกเรามาอีกรอบถึง2
ครั้งแรก
รอบก็ปกติละ
ครับผม
นะคะ